ล่าได้กลับมาด้วย แล้วก็เลยมีโอกาสได้พากย์ค่ะ ส่วนตัวหนูที่ได้พากย์คืออาเฟียอาเฟียก็คือเขาได้ original version เนี่ยพากย์ The Princess and the Frog ค่ะ ตัวหน้าก็ตัวหน้าเลยได้รับเป็นตัวพากย์เป็นเสียงอาเฟียซึ่งพากย์เป็นแม่ของมูฟาซา
อืม
ครับผม
เรียกถ้าเป็น
พากย์เป็นมูฟาซาครับ ก็ เป็นโอกาสที่ดีมากๆครับที่ได้ที่ได้ที่ได้มีโอกาสเข้ามาพากย์พากย์เสียงเอ่อ Disney Mufasa The Lion King ครับผมตื่นเต้นมาก เป็นงานที่ที่ใหม่แล้วก็ยากที่แบบท้าทายมาก เอ่อ จริงๆแล้วตัวตัวของมูฟาซาก็คือจะมีจะต้องมีความเป็นเป็นผู้นำ มีความเป็นเจ้าป่า แต่ว่ามันก็จะมีการเดินทางของของตัวละครพัฒนาการต่างๆ ก็ ดีครับสนุกครับ เพราะว่าทีมที่เขามา coaching พวกเราเวลาเราพากย์ครับเขาเขาสอนเราเยอะเขาเขาเก่งมาก
อืมแต่ว่าเข้าไปดูก็คือจำไม่ได้เลยว่าเป็นเสียงณเดชน์ถูกปะ
ผมว่าจำได้แต่ว่าเอิ่มการพากย์เสียงเนี่ยคือเขาก็จะบอกว่าหลับตาแล้วต้องรู้สึกได้ว่าว่าเสียงเนี่ย พูดมีความรู้สึกยังไง มันจะไม่เหมือนกับเราพูดบทละครหรือว่าเราเล่นหนังภาพยนตร์หรืออะไรเงี้ยครับมันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน เรียกว่า energy ต้องเยอะกว่า
อืม
energy ต้องเยอะกว่า แล้วก็ dynamic ของเสียงมันก็จะมีขึ้นมีลงมีเบาอะไรเงี้ยครับก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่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 ไม่เคยทำมาก่อน
อืม
จำได้ครับผมว่าจำได้ผมว่าชัดเจนทุกคนเลยทั้งต้าห์อู๋และพี่แก้มด้วยครับ
ว่าอูอะเราภาคเป็นตัว
ครับผมพากย์เป็นทาก้าหรือว่าสกาใน Lion King ครับ เป็นตัวร้ายจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเป็นตัวน่าสงสาร ไม่รู้ผมมาเวน่าสงสารก่อน แต่ว่าจริงๆอะไรนะครับ
ทำก่อน
ใช่ไม่แต่ว่าจริงๆมันมีเรื่องราวของมัน มันแต่ละมุมแต่ละมอง แต่แต่ละมุม แต่ละมุมมอง ใช่ เพราะว่าอย่างตัวตัวมูฟาซาเองก็มีความคิดวิธีการคิดของเขาแบบผู้นำตัวเราเองตัวทาก้าเองเนี่ยเขาก็มีวิธีวิธีคิดแบบเขาเขาเลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้แบบนี้ หรือมันมีเหตุผลที่ทำให้เป็นแบบตัวร้าย ซึ่งมันต้องไปหาคำตอบใน Disney The Mufasa
แล้วใน character เขาเป็นยังไงที่ณเดชน์ก็ต้องแบบว่าโอ้โห
ของเราจริงๆเป็นเป็นวัยรุ่นที่ร่าเริงมากๆ คือเป็นพวกสุขนิยมอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบอยากมีความสุขไปวันๆ แค่แบบว่าอยากไปเล่นสนุกอะครับตามเป็นเป็นสิงโตวัยรุ่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็บางครั้งก็จะมีความกลัวด้วย สมมติว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรๆเข้ามาเขาก็แบบไม่อยากให้ความสุขมันหายไปอย่างเงี้ยเขาชอบอยู่กับความสุขมากกว่า ไม่กล้าเผชิญเรื่องร้ายๆอะไรแบบนี้
อย่างนี้ให้ให้ทั้งสามคนอย่างอาแก้มลอง test เสียงได้ไหมว่าที่ตอนภาคเป็น เสียงเป็นยังไง sample
เอาไงเอา
ยากมาก
เอานึกต้องนึกประโยคไงจะให้เป็นนอร่าหรือจะให้เป็นอาเฟียคะให้พี่พี่เลือก
เอาเปียเอาเปีย
อาเฟียก็คือ มูฟาซา
ไม่อยู่ได้ ที่มา
Energy Energy แม่
อ่าอ่าของพี่ของแอลลี่อ่าแม่
เสียงแหบไม่ไหว
ไปดูในหนังเอาเนาะ
ไปดูดิ
ไปดูไปดูเลย
พรุ่งนี้แล้วเนี่ยต้องไปดู
ใช่ใช่
ใช
มาขอ่งต้าห์อู๋และสุขนิยม
ฉลาดนำหน้าเจ้าทุกย่างก้าว
นี่
ให้ดูไว้แค่นี้พอ
อ่าแต่ทั้งสามคนรู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาร่วมโปรเจกต์ที่มันเป็นขวัญใจจริงๆดูได้ทั้งครอบครัวนะแต่ขวัญใจเด็กๆอ่ะเด็กๆชอบอะไรเงี้ย
ดีใจอยู่แล้วเราคือด้วยเราเป็นแฟนดิสนีย์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับดิสนีย์ครั้งนี้ก็ยังได้ร่วมงานกับน้องด้วยค่ะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ว้าวมากๆ แล้วก็โปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่หลายๆคนรอคอยยิ่งแฟนของ The Lion King อ่ะเขารอคอยมากๆ เพราะฉะนั้นอ่ะมันน่าจะแบบมีอะไรให้เขาได้ติดตามเยอะมาก แล้วน้องๆทั้งสองคนก็เต็มที่มากด้วยค่ะ เราเราก็เต็มที่
ฝากฝากภาพใจเยอะๆเนาะ
ครับ
ใช่ใช่
ก็ก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนครับ ช่วงวันหยุดนี้นะครับผมมาดูเอ่อ Disney Mufasa Lion King กันนะครับ เรียกว่าเป็นหนังครอบครัวอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ พวกเราเอ่อคณะทีมพากย์ไทยนะครับผม ใช่ครับ ก็อยากจะแบบเชิญชวนทุกคนให้ไปดูพากย์ไทยกันเยอะๆเพราะว่าพวกเราเต็มที่มากๆรับรองว่า มีเสน่ห์สนุกไม่แพ้ของ original แน่นอน
ใช่ครับ ก็อย่างที่พี่พี่ณเดชน์บอกไปนะครับ ก็ตัวผมเองก็เป็นแฟนดิสนีย์เนาะก็บาจจะมีความคาดหวังมากว่าถ้าดูพากย์ไทยแล้วจะรู้สึกไหม ผมบอกได้เลยว่ารู้สึกแน่นอน แล้วก็สำหรับน้องๆหนูๆนะครับผมก็มาดูกันได้เพราะสิงโตน่ารักมาก ตัวเล็ก ส่วนตอนโตเนี่ยก็หล่อแล้วก็เท่มากอ่าก็อย่าไปลืมดูกันนะครับผม
เอ้ย
สิบเก้า ธันวาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
มองกลาง insert ค่ะ